ได้ทุกมุมเลยนะครับ มุมนี้ก็ได้ แล้วครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวโปร Emo Heal นะครับ Emo ตามปั๊มยา เราซื้อได้แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ แล้วเราก็จะได้คีย์มานะ เราก็ใส่คีย์ลงไป เราก็รอนะ ได้ยินเสียงตืดคือสแกนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่คีย์ของเราไปผมจะใส่เป็น M นะครับ ขึ้นอย่างนี้คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าเกมเลยนะ อันนี้ปกตินะครับ ยังไม่ได้เปิด อันนี้คือเปิดนะครับ อันนี้คือปิด ผมว่าจะเปิดนะครับ เดินเข้ามาอีโมได้เลยนะ ได้ทุกมุมเลยนะครับ มุมนี้ก็ได้ อันนี้ปิดนะครับ นี่นะครับ เปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home เพื่อปิดนะครับ เราก็จะได้ยินเสียง นี่นะครับ เราได้ยินเสียงแล้ว ไม่สามารถกด F ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ กด F ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ